สวัสดีครับผม วันนี้ปั่นเที่ยว จักรยาน เสือขาวคันเดิม วันนี้ว่าจะไปอนุสาวรีย์พระเจ้าตากอยู่ รอยต่อระหว่างสระบุรีกับอยุธยานะครับ อยู่ตรงอะไรนะ อำเภอหนองแค เมื่อกี้ปั่นจักรยานจากทางนู้นครับนู่น หนองแค เส้นเลียบคลองเลยนะครับ ที่จะไปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ อ่าใกล้ๆนึงครับนู่น จะมีสะพานมอเตอร์เวย์ขาวๆนะ เดี๋ยวทางลงมันจะอยู่ทางซ้ายนี่นี่ทางป้าเนี่ยทางซ้ายตรงสะพานเป็นสะพานข้ามคลอง ตอนนี้อยู่หน้าวัด อ่าหน้าวัดชัยสิทธินุสรณ์ หรือที่เรียกกันวัดหนองตาน้อยอ่า กำลังพักร้อนครับ ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงกว่าๆแล้ว พักร้อนศาลา กลางวันแดดร้อนน่าดูเลยครับหน้าหนาว วันนี้ก็ วันที่หนึ่ง วันคนจะรวย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเลี้ยวตรงคลองนี้แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกันอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นต้นทางคลอง ของคลองน้อยนะครับ ไปติดนี่เลยครับคลองระพีพัฒน์ แยกมา อยู่คลองริวัฒน์เส้นที่จะไปหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ต้นทางคลองวังน้อย เมื่อกี้แยกลงมาจาก สะพานถนนในเส้นหนองแคหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ แยกลงมานี่ เป็นถนนดีเลย เลียบคลองไปตลอดสาย ระยะทางจากตรงนี้ไปน่าจะประมาณสองกิโลนะ ตาม Google Map นะครับสองกิโล เดี๋ยวปั่นจริงไม่รู้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อไปครับ โอ้ยยังไม่ถึงเลยครับ สองวิว สองฝั่งคลอง ยังเป็นทุ่งนาล้วนๆอยู่เลย ฝั่งนี้เออฝั่งนี้ยัง ก้าวตั้งต้นและเขียวแต่ฝั่งนู้นเขียวข้าวแล้ว น่าจะทำนากันทั้งปีนะ โอ้เลยมานี่เจอยออีกอะ ยอนี่ยอหลังที่สี่แล้ว เมื่อกี้มาจากต้นทางนู้นก็เจอมาสาม สามหลัง เออยอหลังนี้หลังที่สี่แล้ว ยังมียอกันอยู่เยอะเลยครับเนี่ย ข้างหน้าจะมีอีกเปล่าไม่รู้ แต่ยอก็ใช้เหล็กแล้วนี่ เห็นเป็นเหล็กเมื่อกี้นั่ง สุนัขเต็มเลยครับครับ เพื่อนกันเพื่อนกัน โอ้ฝั่งนู้นเกี่ยวข้าว โอเคเราปั่นกันต่อ บรรยากาศค่อนข้างเงียบครับ เฮ้ยตรงนู้นวัดอะไรอ๋อวัดหนองปลิงอืมนึกออกแล้วเมื่อกี้เขาบอกมาวัดหนองปลิง เห็นไหมหลังคาแหลมๆเห็นปล่องเมน เดี๋ยวขากลับขากลับถ้ากลับทางนี้เดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปดู แต่เราจะไปวัดพานกระตะอ่าพานนกก่อน ไปอนุสาวรีย์พระเจ้าตากกัน แนะนำนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้อยากจะปั่นจักรยานมาก็ ให้มาทางฝั่งซ้ายของคลองนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมวิ่งฝั่งขวานู่นแล้วทางมันขาด ทางมันขาดไปปูนจากปูนกลายเป็นดิน แต่มันก็ดูเมื่อกี้ผ่านมามันยังยังไปได้เออเป็นปูนอีกอะ เมื่อกี้ผมไปแล้วนึกว่ามันจะตัน วิวยังสวยอยู่ครับคลองน้ำใสใช่ มี ยอตลอดทางเลยอันนี้ก็ชาวบ้านหาปลา ถือว่าเป็นเส้นทางที่สวย สวยนะครับเลียบคลองไปเรื่อยตลอดทางเลย เดี๋ยวไปเลี้ยวตรงไหนต่อยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องรอถามเขาอีก หนทางอยู่กับป่าครับ ขืนปั่นไปเรื่อยก็หลง อ๋อฝั่งขวาก็ไปได้แต่มันเมื่อกี้ขาดช่วงไปเออแต่เมื่อกี้เห็นเห็นแล้วนู้นฝั่งนู้นก็เป็นปูนละ แต่มาฝั่งซ้ายดีกว่าปูนตลอดทาง เจอสะพานแล้วทางไหนต่อเรา โอเคเดี๋ยวหา ร้านค้าหรือคนถามทางก่อน กินตรงนู้นเรียบคลอง พอดีเจอสะพานแล้ว ผมยังไม่รู้จะไปทางไหนเลยพอดีเห็นป้ายบอกทางนี้บอกว่า ถ้าตรงไปก็ไปอุทัยกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่วัดพรานนกน่ะ มันอยู่ทางที่จะไปอยุธยา แต่ผมดู Google Map มาว่าเขาว่าอยู่ริมคลอง หนักใจละ มันเดี๋ยวถีบไปงุ้นต่อดีกว่า มีบ้านคนหรือร้านค้าแล้วค่อยถามทางอีกทีเนาะ โอเค สรุปว่าไปได้ ดีครับต้องมาไปทางที่มีบ้านคนอย่างน้อยก็มีถามทางเขาดีกว่า เพราะทางมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีป้ายบอกเลย อันนี้ก็เป็นมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์ที่เนี่ยต้นคลิปที่ชี้ให้ดูจาก ถนนคลองระพีพัฒน์นะครับ ทุ่งนากลายมีเป็นอุโมงค์กันซะแล้ว โอเคเขาบอกปั่นไปเจอ สะพานแล้วเลี้ยวซ้าย โอเคเดี๋ยวปั่นไปก็เลยก่อน ดูมอเตอร์เวย์ไปก่อนครับ อ่าที่ถนนใหญ่ เอ๊ะถนนเส้นไหนเนี่ย อ๋อ ถนนจากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่จะไปอุทัย ถ้าเราไม่ออกมาเลียบคลองไปก็ยังได้อยู่อ๋อต้องเลียบคลองไปเรื่อยๆ โอเคโอเคเข้าใจละ กลายเป็น ย้อนไปย้อนมาเมื่อกี้ถ้าเราเลียบคลองไปก็ไปถึง โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับ โอเค สรุป มาจาก วัดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้ว มาเส้นทางที่จะมาอุทัยอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาจะง่ายกว่า เมื่อกี้เลียบคลองมาแล้วมันไม่มีทางป้ายบอกทางเลยผมก็งงมาครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้มีป้ายบอกนี่ข้างหน้าวัดพรานนกเลี้ยวซ้าย ขวามือนี่ก็เป็นโรงสี โรงสีฮ้อเจริญผลวัฒนาตำบลละโสม อยู่หมู่สี่ครับหมู่สี่ตำบลละโสม มาแล้วมันง่ายกว่ากัน โอเคเลี้ยวซ้ายวัดพรานนก เดี๋ยวขากลับอาจจะกลับทางเลียบคลองถ้ามันกลับทางเลียบคลองได้ก็จะกลับเลียบคลองจะได้รู้ทาง นี่ครับวัดพรานนก โอ้ย โอเค อยู่ข้างหน้าน่าจะอีกสักกิโลสองกิโลแหละเดี๋ยวไปดูกันครับ มีลานอนุสาวรีย์พระเจ้าตากครับ ด้านหน้าก็มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปืนใหญ่รอบองค์อนุสาวรีย์เลยครับนี่ โอ้ปืนใหญ่เยอะจัง เอาไว้ยิงพม่า ยิงพม่าผู้ลุกลาน นี่ด้านรอบๆเลยนะครับ โอ้นี่ด้านหลัง ปืนใหญ่กี่กระบอกเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด แปดละ เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง ด้านหน้ามีไหมสิบสองละ โอ้สิบสองก็บอก โอ้ท่านนี้คงเป็นแบบว่า พญาพิชัยดับหักนะครับดับหัก เมื่อกี้เพิ่งมีคนมาไหว้ขอ ได้ยินว่าขอหวยขอหวย <laughs> ก็หวยออกวันนี้จะขอหวย เออ องครักษ์ห้า คนพระเจ้าตาก มุมนี้ก็สวยครับ โอเคครับ อันนี้มองด้านหน้ากัน เข้าร่มหน่อย บ่ายสามโมงแล้วนี่ แดดดีจังเลย เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายตอนเย็นๆนะดูพระอาทิตย์ตกถ้าพระอาทิตย์ตกทางด้านนี้ น่าจะสวยอยู่เหมือนกัน มาเที่ยวกันได้ครับ ไม่ไกลไม่ไกล อาจจะไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เลยมานี่ไม่ไม่ไกลครับใกล้ๆหรือก่อนธรรมจักรยาก่อนจะไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ก็แวะ วัดพรานนกก่อนไหว้พระเจ้าตากสินมหาราชของเรา ครับขอบคุณครับ โอเคครับ ขอทำคลิปเสริมหน่อย เมื่อกี้ช่วงแรกผม ถีบจักรยานมาจากเกาะตามคลองเนาะ แล้วผมเลี้ยวผิด ความจริงถ้าขี่ ถีบจักรยานตามคลองโอ้ตอนนี้ต้องฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายว่าถีบไปไม่ได้แล้วเนี่ย ทางไม่ดีแล้ว ต้องมาฝั่งขวา เสร็จแล้วเราปั่นมาเรื่อยก็นี่จะเจอวัดพรานนก อันนี้ซุ้มประตูหลังวัดนะครับก็ทำเป็นไม้แต่ไม่มีชื่อวัดละ แต่ แต่ปั่นมาเรื่อยๆครับถึงจะเจอ น่าประมาณสักสามโลสองโลประมาณนี้แหละผมก็เดาไม่ถูกเพราะมันไม่มีป้ายบอก ป้ายกันนี่ก็ บังครับเนี่ย ชื่อ หมู่บ้านพรานนก อันนี้เป็นรอยต่อครับอันนี้อำเภออุทัย เสร็จแล้วเดี๋ยวทางนู้นก็จะเป็นรอยต่อกับอำเภอหนองแค โอเคครับทำนี่แค่นี้แหละครับ กันพลาด <laughs> เมื่อกี้ปั่นมาแล้วไปลงเข้าอีกซอยหนึ่ง อีกซอยทางนู้นเนี่ยซอยเดียวแล้วต้องอ้อมไปถนนใหญ่แล้วก็อ้อมเข้าทางหน้าวัด ความจริงมาหลังวัดถ้ามาอีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วเราเลี้ยวผิดเอง ถ้ามีป้ายบอกด้านคลองหน่อยก็ดีครับ โอเคครับ วัดพรานนก อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาแก้ไขนี่นะครับเมื่อกี้ ช่วงที่กำลังขาไปก็ พอข้ามสะพานนี้แล้วผมบอกว่าจะลองถีบตรงไปดูนะที่มันไปอุทัยไปอยุธยาเนี่ย แล้วพอเจอบ้านคนจะถามทาง ถ้าเราเลี้ยวตามคลองนี้ไปอ่ะอีกแค่ ประมาณสักกิโลเดียวก็ถึงวัดแล้วอืมไปอ้อมตะไกลเลย เนี่ยสะพานนี่นะครับ เขาเรียกสะพานแยกไปวัดหนองปลิง เนี่ยแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายพอข้ามพอข้ามสะพานมานะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะตรงไปวัดได้เลยแค่หนึ่งกิโลเมตร โอเคขอบอกทางไว้ เป็นข้อมูลครับ